จากทุกข์สู่สุข มองให้ลึกนึกให้ไกล ธรรมะจากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต โดยครูทิพย์ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทิพย์ขอเชิญทุกท่านมาร่วมพิจารณา มองให้ลึกนึกให้ไกล เพื่อเปิดใจให้กว้าง และเรียนรู้ธรรมะที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตได้มากยิ่งขึ้น พระพุทธศาสนานั้นยึดถือความจริงเป็นหลัก ไม่ใช่เพียงตัวอักษร แต่เป็นความจริงตามธรรมชาติ หนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2535 มีผู้ถามท่านถึงเหตุการณ์นั้น ซึ่งท่านได้ตอบว่า ในการพิจารณาเหตุการณ์ใด ให้พิจารณาใน3ส่วน คือ 1. พิจารณาพฤติกรรม มีข้อเสียหายอะไร ผิดศีลหรือไม่ 2. ในแง่สภาพจิตใจ มีแรงจูงใจอะไรที่ทำให้ทำ เช่นนั้น เป็นไปด้วยคุณธรรมอะไร มีความคิดใดแอบแฝงหรือไม่ 3. ปัญญาที่รู้เข้าใจ ทำให้สามารถทำการเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ดีงาม ด้วยวิธีการที่ดีงาม ถูกต้องชอบธรรมมากที่สุด และการกระทำนั้นเป็นการพัฒนาคนใช่หรือไม่ ถ้าพิจารณาทั้ง3ข้อนี้แล้ว ไม่มีข้อเสียหาย มีคุณธรรม เพื่อบรรลุจุดหมายที่ดีงามในการพัฒนาคน เหตุการณ์นั้นย่อมเหมาะสมดีงาม ต่อไปให้พิจารณาว่า กระทำไปเพื่ออะไร ท่านกล่าวว่า มนุษย์เรานั้นมักถูกบงการด้วยกิเลส3อย่างคือ 1. ตัณหา ตัณหาคือความต้องการผลประโยชน์เพื่อตัวเอง 2. มานะ มานะคือความต้องการความยิ่งใหญ่ ทะนงตน มีความทะเยอทะยาน อยากมีอำนาจ และ 3. ทิฏฐิ ทิฏฐิคือความยึดถือเอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ฟังใคร กิเลสทั้ง3อย่างนี้เป็นตัวกำหนดพฤติกรรม เราสามารถพิจารณาได้ว่าผู้ที่กระทำการนั้นถูกบงการด้วยกิเลสข้อใด ถ้าพิจารณาแล้วพบว่าการกระทำนั้นเพื่อตอบสนองกิเลสของบุคคลผู้กระทำหรือกลุ่มผู้กระทำ เหตุการณ์นั้นย่อมไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเป็นต้น สำหรับคำว่าประชาธิปไตย เมื่อพูดถึงเรามักมองว่าคือการเลือกตั้ง แต่แท้จริงแล้ว ประชาธิปไตยคือการให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการปกครอง เมื่อจะเป็นผู้ปกครองตนเอง ประชาชนต้องมีคุณภาพ สามารถใช้ปัญญาคิดเองเป็น รู้จักวินิจฉัยด้วยตนเอง มิฉะนั้นก็จะมีคนมาทำการแทนอยู่เรื่อยไป ส่วนธรรมาธิปไตยนั้นไม่ใช่ระบบปกครอง แต่เป็นคุณธรรมของตัวเราเองที่ถือธรรมะเป็นใหญ่ มุ่งสู่ความจริง ความดี ความถูกต้อง และต้องปลูกฝังตั้งแต่เยาว์วัย จนฝังลึกเป็นนิสัยของจิตใจ ซึ่งจะช่วยให้คนเราข้ามพ้นความยึดติดในตัวตนได้ เป็นรากฐานของประชาธิปไตยต่อไป หากเราจะพัฒนาเด็ก พัฒนาเยาวชน อย่าเน้นเพียงแค่รูปแบบ แต่จงพัฒนาใจและปัญญาไปพร้อมกัน ให้เขารู้ว่าการกระทำใดควรหรือไม่ควร และรู้ว่าเหตุผลใดจึงควรทำ มันมีผลดีอย่างไร เช่นเดียวกัน การจะเชื่อในสิ่งใดก็ขอให้พิจารณาด้วยใจและปัญญาเช่นกัน อย่าเชื่อตามสิ่งที่ปลุกเร้าอารมณ์ ให้เชื่อ ตามภาพ ตามคำบอกเล่าบอกต่อๆกันมา ให้พิจารณาตามเหตุปัจจัยอย่างมีสติมีเหตุผล เมื่อเราถือธรรมเป็นหลัก มีปัญญาเห็นความจริง เราจะหลุดพ้นจากอำนาจของตัณหา มานะ และทิฏฐิ แล้วจึงจะพัฒนาประชาธิปไตยที่แท้จริง นั่นคือการเป็นผู้ปกครองตนเองได้อย่างมั่นคง ครูทิพย์ค่ะ